สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้ายานได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในชุมชนช่อง YouTube บุหลันบรรณศรี โดยได้แคปเอาปกคลิปของทางด้าน ของนหี ที่มีการทำหน้าปกที่ว่า เฮียเกมหลงกลพลาดจนได้ มาเที่ยวกกตูมนะ คำอธิบายมีอยู่ในนี้ฟัง แฮชแท็กลุงพลป้าแตน แฮชแท็กมนโอม จากประเด็นนี้นั้น ป้ายานได้มีการโพสต์ข้อความที่ว่า ได้ยินว่าเฮียเดคนจริง ออกชื่อใครบางคน ที่ข่มขู่หลวงพ่อของเฮียเด เขาจึงนั่งขำ และเตรียมจะแจ้งความเฮียเด ที่สถานีตำรวจภูธรกกตูม อีฉันบอกได้แค่ว่า ยักคิ้วมาเฮีย ไม่ต้องพูดมาก ถ้าต้องการกำลังใจ ต้องการอะไรก็ตาม ที่เฮีย ยักคิ้วมา ทำอะไรได้ อีฉัน ทำเต็มที่ คนจริง คนแน่ ต้องไม่เดียวดาย อีฉันรู้แค่นั้น ใครจะเดินไปกับเฮียเด ยักคิ้วมาค่ะ หลังจากโพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า เฮียเด ฝากบอก แต่จะกดไลค์อีกทีวันจันทร์ค่ะ แกบอกถือศีลค่ะ สู้สู้เฮียเด ไปตามเฮียเดมาเลยค่ะคุณน้อง แน่ใจยังว่าเขาจะมาคะคุณพี่ ไปไปมามาตามประสาเฮียเดละค่ะ ไม่ค่อยไว้วางใจ สถานการณ์ตอนนี้ รอให้หมดแรงกันก่อนเราค่อยเข้าไป ตีเป็นเมืองขึ้น ช่องเฮียเด หายบออีน้องไปสืบมาหน่อย แป๊บ บินแล้วลูกพี่ อ้าว จริงดิ สองช่องเลยเหรอครับ หาไม่เจอค่ะ ช่องแฉลงว่าบินไปแล้ว อย่าบอกว่าให้ไปตามมานะน้องยาน แอดไปทางไหนฉันไปทางนั้น ยักคิ้วตามค่ะ ยักคิ้วตามค่ะเฮียเดสู้สู้ ป้า เราคนจริง Save เฮียเดค่ะ แค่คำพูดของป้ายานพูดว่าแค่ยักคิ้วมา มีอะไรช่วยได้เต็มที่มันได้ใจสังคม คนดีๆยิ่งนัก มันเหมือนเป็นพลังเป็นกำลังใจ ที่รู้สึกได้เมื่อได้ยิน ทำให้อยากทำดีต่อไป อย่างไม่ย่อท้อ ขอบคุณป้ายานที่ออกมายืน และให้สิ่งดีๆ และรู้เท่าทันกลเกม พวกหลอกลวงสังคม ถือเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากๆครับ ขอให้ กำลังใจ ป้ายานและเฮียเด อย่างที่สุด ให้นำพวกเลวๆลงมาประจานสังคมให้รับรู้ความจริงให้จงได้ ไอ้หมูเน่า ลูกมึงสองคนแล้ว ถ้าไม่ได้เลี้ยงลูก โต แน่มึง เป็นนักเลงเหรอ นักเลงตายหมดแล้ว ที่เหลือก็อยู่ในคุก อยากเข้าคุก กี่คดีแล้ว น่ารังเกียจหน้าด้าน เฮียเดสู้ๆนะคะ เพราะเฮียเดเป็นคนดีและมีเหตุผลค่ะ เชียร์เฮียเดค่ะ รักป้าหยานนะคะ คนจริงคือเฮียเด แต่จริงยิ่งกว่า คือป้ายานค่ะ กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทนายประชาชน ที่ไม่ทิ้งเฮียเดให้เดียวดายค่ะ ไอ้หมู มันชอบหลอกล้อให้คนติดบ่วงของมัน ขอให้มันเจอคนจริงด้วยเถอะ มันทำให้ ศาสนาเสียหมด เลยจ้า เจ้าหน้าที่บางคน เป็นพวกมัน คอยยกหางมันอยู่ สู้ๆนะคะเฮียเด เป็นกำลังใจให้อีกแรงค่ะ เฮียเดสู้ๆจะคอยเป็นกำลังใจให้ตลอดเวลาค่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องรอชาติหน้า รับกรรมชาตินี้ ให้เห็นเห็น แล้วก็ ไม่ต้องเดียวดาย มารวมตัวเป็นหมู่คณะ เลย คนชั่ว ไม่ต้องหลบได้ ได้เห็นหน้ากัน ทุกคนชาวบ้าน จะได้ระวัง สุดยอดครับเฮียเดป้ายาน หมูสามชั้น หน้าตาและนิสัยจันไลสุดๆรวยจริงจะมาทำ ยูทูบ หากินกับพวกบักพังทำไม แชร์กันไปเรื่อย ต่างก็ทะเลาะกันด่ากันใช่หรือไม่ เฮียเป็นคนดี คนเขาดูออกว่า โดนกระทำ จึงมีคนช่วยเหลือ สู้ๆค่ะเฮียเด ขอบคุณป้ายาน ที่คิดจะช่วยเฮียเด ดิฉันสนับสนุนเต็มที่ค่ะ ทีมเฮียเดจ้า เรามาต่อกันที่ทางด้าน ชาวโซเชียลอีกท่านหนึ่งนะคะ โซเชียลท่านหนึ่งได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม อย่าหาทำ วี วี ไอ พี โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ปลื้ม ปิติ เอฟ ซี เมืองนอก มาหา อ่อนน้อมถ่อมตนจริงๆ ยกมือไหว้ ทำน้ำตาคลอ สุด คงคิดในใจ รวยแน่ๆ ลองเป็นคนธรรมดา สิ มือไม่เคยยกมาไหว้ เลือกปฏิบัตินะมึง หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า ผัวมึง ตุย หรือแถน ร้องให้นะ ฮ่าฮ่าฮ่า จริงแล้วอีกคอม นี่ ไม่ได้น่าสนใจอะไรหรอกนะ เพราะมันหาแดกทางนี้ แต่ที่น่าแปลกคือ แปลกใจ ที่พวกควายนี่ มันตาบอด โง่ งม แบบไม่รู้สี่รู้แปด กันตลอดชีวิตหรือไง ห่านเอ้ย นี่ก็คือความคิดเห็น จากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ